ในวันเกิดเนาะ อันนี้ในวันเกิดในวันเกิดผมก็คือว่า
อ่าครับ
ผมอยากจะนำกะเพราที่ เด็กไม่รู้จักมาก่อน เด็กไม่เคยรู้จัก ให้เด็กลองได้ชิม ซึ่งเรามีการถามนะว่า กะเพรา เด็กๆรู้จักกะเพราอะไรบ้าง อ่าเบสิกเลยพื้นๆตามแบบทั่วไปทุกคนรู้จักนะก็จะมีกะเพราหมูกะเพราไก่ ทะเล เนื้อ หมูกรอบ อืม หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ ตัดภาพไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย เด็กๆไม่รู้เลยซ้ำเลยว่าปลาดอลลี่คืออะไร เด็กๆไม่รู้เลยว่าเบคอนคืออะไร แม้แต่ไส้กรอกไอ้ที่อะไรนะไส้กรอกตามเซเว่นอ่ะที่เรานำมาผัดอ่ะไส้กรอกบิ๊กไบต์อ่ะ เด็กๆก็คิดว่าเป็นไส้กรอกธรรมดา ซึ่งซึ่งเขาไม่รู้ แล้วการที่เรามาทำอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้ว่า
ไอพ่อครับ โรงเรียนบ้านน้ำมีอยู่ไปทางไหน
ไปตรงขึ้นไปครับ
ตรงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ โอ้ my god ทางสุดยอดมาก
นี่ไงเอ้ยนี่ไง
ไปไป
ยินดีต้อนรับ เออ
เชฟตั้งกระทะ
ฮะ วิธีการตั้งกระทะที่ถูกต้องนะครับเวลาผัดกะเพรา
นี่
เราจะไม่ใช้แบบนี้วิธีการตั้งกระทะที่ถูกต้อง
นี่
ง่ายเป็นไงตั้งกระทะเป็นไง
โคตรเท่ โคตรเฟี้ยวไอ้สัส
เฟี้ยวป่ะ
<laughs> คืออะไร
อันนี้เป็นกะเพราเบคอนนะ ฮะ
ใส่น้ำเพิ่ม ใส่น้ำเพิ่ม
ก็ตับทอด ห้าครั้ง โอเค อ่าได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เราเห็นอาหารไหมเห็นกับข้าวไหมเรารู้ไหมว่ามันคือเมนูอะไร อะไรนะครับ
ผัดกะเพรา
อ่าผัดกะเพรา อ่าพี่เช็คให้ทายว่าวันนี้พี่เช็คเอาผัดกะเพราอะไรมาบ้าง ผัดกะเพราลูกชิ้นผัดกะเพราอะไรอีก หมูหมูแล้วก็อะไรอีกแล้วสุดท้ายไอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่น
ไม่รู้
อ่าเราเคยได้ยินคำว่าเบคอนไหม
เบคอน
อ่าอันนี้คือผัดกะเพราเบคอน ครับเนี่ย
ซ่อมก๊อกน้ำ
ซ่อมก๊อกน้ำเออครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีนะแบบ เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ชิมเมนูที่แบบเด็กๆจะไม่เคยชิมอย่างเช่นเบคอนหรือดอลลี่อะไรมา
ระหว่างทางได้เจอที่ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยมา แล้วก็ได้เจอคนใหม่ๆ เจอน้อง เจอคุณครูที่น่ารัก เออ ก็รู้สึก happy แบบมีความสุข เห็นรอยยิ้มของเด็กๆอะไรเงี้ย แบบ เออ น่ารัก
คุณครูต้อนรับดี เด็กๆก็น่ารักครับ ก็ถือว่า โอเคเลย ทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆก็ การต้อนรับที่ดีครับ
เด็กน่ารักค่ะ แล้วก็ อาจารย์ก็น่ารักทุกทุกท่าน
<laughs> อืม โอ้ยอย่างเท่เลยเหรอของตะหลิว <laughs> อ้าวอ้าวทำไมไม่ <laughs> โอ้ยตีลังกาสามตลบแล้วเอาเอาเอา ไปหาผีอยู่ป่าช้า ไปเผาผีป่าช้าอ้าว ไอ้กะเพรา อะไรหรอโอ้ โอ้ย น่ารักกันจังโอ้ยนักเรียน นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มนี่ ฟันเหรอ ฟันเหรอ ไหนแต่ก็
เรื่องเส้นทางเหรอ ในการเดินทางมาเนาะ ก็รู้สึกว่าในระหว่างไอ้ มึงเลยถึงท่าลี่น่ะ ถนนโอเคนะ แต่พอเราจะเข้าบ้านไอ้วังขาม เส้นวังขามเนี่ย เส้นวังขามแล้วมาบ้านน้ำมี รู้สึกว่า ถนนน่ะ ค่อนข้างที่จะอันตราย
อืม
ทำไมถึงเรียกว่าอันตราย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางขึ้นเขา ในระหว่างทางที่เราขึ้นเขามาเนี่ย รถดับไม่รู้กี่รอบก็ไม่รู้ เพราะว่าทางมันชันมาก แล้วก็เมื่อเราผ่านในเส้นทางในลาดชันขึ้นมาได้ อุปสรรคต่อไปที่เราจะเจอเนี่ย จะเป็นในเรื่องของถนนหรือว่าทางลูกรัง ถ้าเกิดว่า มันมีฝนตก หรือ สภาพอากาศไม่ดีอะไรแบบเนี้ย หรือว่ามีพายุอะไรต่างๆเนี่ย โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะ มีสูง
แล้ว สิ่งที่ประทับใจระหว่างที่มานี่ คือมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ประทับใจเหรอ แรกๆเลยคือ เด็กๆ
อืม
เด็กๆน่ารักมาก เด็กๆคือให้เขาการต้อนรับ
ครับ
ที่ดีมาก คือเขาแบบ เข้าหาเรา
อืม
เขาเข้าหาเรา เขาก็ดึงเราไปพี่เช็ค พี่เช็ค มาดูนี่ค่ะ มานั่นมานี่ มันเหมือนแบบว่า เท่าที่เราดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีแขกเข้ามาเยี่ยมน้องๆเขา
ครับ โอ้ยระวังระวังลูกระวังตกระวังตก
สักเท่าไหร่นะ เมื่อแบบเราเป็นแขกที่มาเยี่ยมน้องเขาน้องเขาเลยเหมือนรู้สึกแบบ
อ้าวไม่ตกมันมีเหรอโอ้โห
เป็นฟีลตื่นเต้น เป็นฟีลตื่นเต้น แล้วอยากเข้าหาเรา สิ่งที่ประทับใจก็คือเด็กๆ อย่างที่สองก็คือ ในเรื่องของ challenge ที่เราทำ
ครับ
ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่า challenge หลักๆของเราเนี่ยในวันในวันเกิดเนาะ อันนี้ในวันเกิดในวันเกิดผมก็คือว่า
อ่าครับ
ผมอยากจะนำกะเพราที่ เด็กไม่รู้จักมาก่อน
เราเห็นอาหารไหม
เด็กไม่เคยรู้จัก
เห็นกับข้าวไหมเรารู้ไหมว่ามันคือเมนูอะไร
ให้เด็กลองได้ชิมซึ่งเรามีการถามนะว่า
อะไรนะครับ
กะเพรา
อ่าผัดกะเพรา
เด็กๆรู้จักกะเพราอะไรบ้าง อ่า basic เลยพื้นๆตามแบบ
อ่าพี่เช็คให้ทายว่าวันนี้พี่เช็คเอาผัดกะเพราอะไรมาบ้าง
ทั่วไปทุกคนรู้จักนะก็จะมีกะเพราหมูกะเพราไก่
ผัดกะเพราลูกชิ้นผัดกะเพราอะไรอีก
ทะเล เนื้อ หมูกรอบ อืม หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบ
หมู หมูแล้วก็อะไรอีกครับสุดท้ายไอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่น
ตัดภาพไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย เด็กๆไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าปลาดอลลี่คืออะไร
ไม่รู้
เด็กๆไม่รู้เลยว่าเบคอนคืออะไร
อ่าเราเคยได้ยินคำว่าเบคอนไหม
แม้แต่ไส้กรอกไอ้ที่อะไรนะไส้กรอกตามเซเว่นอ่ะที่เรานำมาผัดอ่ะไส้กรอกบิ๊กไบต์อ่ะ
อ่าอันนี้คือผัดกะเพราเบคอน
เด็กๆก็คิดว่าเป็นไส้กรอกธรรมดา ซึ่งซึ่งเขาไม่รู้ แล้วการที่เรามาทำอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้ว่า อ๋อ ไอ้นี่คือแฮมนะ เอ้ยไม่ใช่ เออ ไอ้นี่คือเบคอนนะ อ๋อ ดอลลี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ รสชาติเป็นอย่างนี้ มันทำให้กะเพราที่เราทำนั้น เปิด เปิดมุมมองใหม่ๆให้แก่เด็กๆ
กล้องวงจรอ๋อมีกล้องวงจรด้วยอ๋อเห็น อ่ะครับผม อ้าวไปไปตรงไหนพี่เชคก็ไปอ่ะ <laughs> โอ้ตายตาย ครับโอ้ระวังระวังลูกระวังตกระวังตก อ้าวไม่ตกมันมีเหรอโอ้โห โอ้ย ไอ้ น่ารักกันจังโอ้นักเรียน นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มนี่ ฟันเหรอ ฟันเหรอ ไหนแต่ก็